คือประกันภัยเนี่ยผมมองว่าการที่เราเจอกับ New Normal กับ Next Normal เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราเผชิญกับทั้งอุปสรรคและความท้าทาย ถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ เราก็ถูก disrupt ดังจะเห็นว่าบางธุรกิจประกันภัยบางบริษัทถูก disrupt ไป ประเทศไทยเราเนี่ย ต้องต้องไปข้างหน้าละ Motor Insurance อย่างเดียวไม่พอละเราก็ต้องมองไปข้างหน้าประกันภัยแบบใหม่ๆเพื่อจะรองรับความเสี่ยงใหม่ๆคราวนี้สิ่งที่คปภ.จะทำควบคู่กันไปก็คือว่าอะไรที่มันยังไม่แน่ใจ แต่เป็นความเสี่ยงที่ explore ควรจะ explore ควรจะมีเรื่องของระบบประกันภัยมามาทดลองทำเนี่ย เราก็จะส่งเสริมให้เรื่องของ sandbox เดิมทีเดียวเนี่ยเรื่องของ sandbox เนี่ย เราจะกำหนดค่อนข้างจำกัดเฉพาะ regulatory sandbox เฉพาะในส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวยกตัวอย่างเช่นประกันเจอจ่ายจบจึงไม่ใช่ sandbox เพราะไม่ใช่เทคโนโลยี แต่ขณะนี้นโยบายเปลี่ยนละ เพราะมันอาจจะมีนวัตกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมันอะไรเป็นความเสี่ยงใหม่ๆ ที่บริษัทประกันภัยเขาอยากจะทดสอบ ตรงนี้เราจะเปิดนะครับเปิดให้ทำ sandbox ยิ่งความเสี่ยงมีเยอะเท่าไหร่ คนกลัวความเสี่ยงเยอะเท่าไหร่คนกลัวตายมากเท่าไหร่คนกลัวความเสี่ยงมากเท่าไหร่ มีธุรกิจรูปแบบใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นมามีความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย โอกาสของประกันภัยมันมีมากเพียงแต่ว่าเราจะใช้โอกาสนี้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนอุปสรรคให้มันเป็นโอกาสได้เพียงไร
Digitalization ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของ disruption แต่มันกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมประกันภัย แล้วเข้ามาอย่างรวดเร็วในช่วงโควิด จะเห็นได้ว่าชีวิตของเราเข้าไปอยู่ในเรื่องของ Digital Lifestyle อย่างรวดเร็วเลยนะครับ การซื้อโควิดอย่างแพร่หลายเมื่อเกิดการระบาด มีผู้ซื้อประกันภัยทั้งหมด สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศ แล้วช่องทางในการซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่องทางมาจากออนไลน์ฮะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าประชาชนเริ่มเข้าใจ เริ่มเข้าสู่ระบบของความเป็นออนไลน์แพลตฟอร์ม สิ่งหนึ่งที่ต้อง concern แล้วอันนี้จะเป็นผลกระทบความเสี่ยง ซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงในทางลบก็คือผลที่เกิดขึ้นจากเรื่องของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เพราะชีวิตของเราจะอยู่บนการทำงานบนระบบ computerize ที่ค่อนข้างตลอดเวลา ผมย้อนกลับไปในเรื่องของประกันสุขภาพสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเราพูดถึงประกันสุขภาพคุ้มครองสุขภาพทุกอย่างเลยเนี่ยนะฮะความเป็น NEXT NORMAL ที่จะต้อง concern แล้วกำลังคิดว่าจะต้องนำเสนอท่านเลขาเพื่อขยายความคุ้มครองก็คือความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคทางจิตครับ หรือ mental health ฮะ กรมธรรม์สุขภาพทั่วไปไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับ ถ้าเราดูจากข่าวนะฮะทุกวันนี้เนี่ยนะครับมีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมากเหลือเกิน แล้วมีโอกาสที่จะสูญเสียชีวิตจากภาวะของโรคซึมเศร้า กรมธรรม์ประกันสุขภาพในอนาคตจำเป็นต้องขยายไปถึง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ตามมาในระบบประกันภัยเมื่อเรามีความคุ้มครอง เราพยายามที่จะบริหารจัดการเพื่อให้ความเสี่ยงเนี่ยลดลง สิ่งที่จะต้องทำเป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็จะมีศูนย์ในการให้บริการ คำปรึกษาทางจิตด้วย อาจจะเป็นนักจิตวิทยา อาจจะเป็นจิตแพทย์ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้ฮะมันเป็นเรื่องของความสอดคล้องกันในการรองรับความเสี่ยงใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยเหลือสังคม เพื่อบรรเทาภาวะของการเจ็บป่วยทางจิตอย่างนี้
การลดความเสี่ยงเหล่านี้เราต้องการ บริษัทประกันที่เข้าใจในอุตสาหกรรมเหล่านั้นเช่นเดียวกับเรา ไปด้วยกัน ทำยังไงทำให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ย สามารถที่จะ เดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างสบายตัว ไม่ต้องภาวะพะวงหรือว่าจะต้องมา คอยดูว่าเป็นยังไงและเรียนนะครับว่าขณะนี้เนี่ย โลกก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ในภาคอุตสาหกรรมเรามีการปรับปรุงเรามีการ transform ตัวเองเรามีการ disrupt ตัวเองเราก็หวังว่า บริษัทประกันภัยจะเป็นเช่นกัน ในการที่จะใช้ ดิจิตอล เราจะใช้เรื่องของ Database เราจะใช้เรื่องของ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ในการออกแบบกรมธรรม์ที่สอดคล้องไปกับความต้องการของแต่ละอุตสาหกรรม บริษัทที่เกี่ยวกับประกันเนี่ยก็ขายความเชื่อมั่น trust เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะยิ่งมีความเชื่อมั่นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากบางครั้งอย่างที่บอกครับ ความผันผวนทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีข้อยกเว้นครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัทอะไร บริษัทประกันภัยก็เช่นกันครับ คุณทำบริหารความเสี่ยง คุณก็ต้องดูความเสี่ยงของคุณเหมือนกัน คุณก็ต้องบริหารของคุณ ไม่ใช่ไปบริหารให้ลูกค้า แต่คุณลืมบริหารของคุณ ทุกอย่างมีความเสี่ยง ในความเสี่ยงเหล่านี้มันก็เป็นบทเรียนให้กับคนอื่นๆที่จะโตขึ้น นะครับ เหมือนกันในภาคอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันครับ เราก็มีความเสี่ยง เราก็มีคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าใครปรับตัวไม่ได้ก็ต้องออกจากเกมไป แต่ก็เป็นบทเรียนให้กับคนอื่นๆที่จะแข็งแกร่งขึ้นจะเดินหน้าต่อไป อย่างเช่นกรณีประกันภัยก็เช่นกันนะครับ ผมว่าเป็นช่วงสั้นครับ แล้วถ้าเกิดเราสามารถปรับปรุงนะครับ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีสินค้าใหม่ๆ มี Product ใหม่ๆ มันสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้ครับ และเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราจะแม่นขึ้น เราจะแข็งแรงขึ้น นะครับ แล้วเราจะเดินไปด้วยกัน